ปิดท้ายกันเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เป็นกรณีที่มีการพบร่างของคุณยืมนินล่ารปภซึ่ง ระบุว่าถูกกาดกปปสทำร้าย และเอาร่างไปโยนทิ้งแม่น้ำบางปะกงแต่รอดชีวิตมา ตำรวจเมื่อวานนี้นครบาลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลธิติราชหนองหานพิทักษ์กับคณะ ร่วมกันประชุมคลี่คลายคดีซึ่งจะไปโยงกับอีกสองคดี คดีหนึ่งก็คือคดีชายนิรนามคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตทิ้งศพไว้บริเวณถนนกำแพงเพชรหกท้องที่สน.ประชาชื่น และอีกคดีหนึ่งคือคดีศพชายนิรนามถูกทำร้าย ยัดศพใส่กระสอบป่านโยนทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาไปพบศพใกล้กับโรงแรมริเวอร์ไซด์ท้องที่สน.บวรมังคล ทั้งสองคดีนั้นผู้เสียชีวิตแต่งกายคล้ายกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส ขณะที่ทางพลตำรวจตรีธิติราชระบุว่าสามคดีมีความคืบหน้า มีพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายทั้งภาพวงจรปิดและข้อมูลจากพลเมืองดี คดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งสามคดีนั้นมีแผนประทุษกรรมที่คล้ายกัน แต่ยังไม่สามารถระบุแน่ชัดว่าเป็นการกระทำของกลุ่มไหน ทางด้านของพันตำรวจเอกเมธีรักพันธ์รองผู้บังคับการนครบาลเจ็ด อธิบายภาพจากสไลด์และวิดีโอ โดยคดีที่สองก็คือไปพบศพที่แม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับโรงแรมริเวอร์ไซด์เนี่ย
ใกล้โรงแรมริเวอร์ไซด์
มีภาพสำคัญเป็นภาพชายกลุ่มหนึ่ง ขับรถต้องสงสัยนำศพไปโยนทิ้งบนสะพานพระรามแปด ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวมีการปิดสะพานพระรามแปดทั้งหัวและท้ายไม่ให้รถยนต์ขึ้นไป
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครทำความสะอาดพื้นถนนก่อนที่จะมีการเปิดให้ใช้สะพานนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีผู้ชุมนุมไปปิดถนนบนสะพานพระรามแปดรถคันนี้ในภาพวงจรปิดจะเห็นว่าเป็นกระบะยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีฟ้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วมีกลุ่มชายฉกรรจ์สวมไอ้โม่งสี่คนนั่งอยู่ภายในรถขับมุ่งหน้ามาจากแยกจปร.จากนั้นมีลักษณะของการเข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่กทม.ก่อนจะขับรถขึ้นไปบนสะพานมุ่งหน้าฝั่งธนบุรี เมื่อถึงบริเวณกลางสะพานก็กลับรถคล้ายๆกับจะลงสะพานนะคะแต่ปรากฏว่าคนขับมาจอดแล้วก็โยนวัตถุบางอย่างลงมาจากขอบสะพานซึ่งเป็นทางเดิน จากนั้นมีชายสองคนลงมาช่วยกันยกวัตถุนี้โยนทิ้งลงในแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนที่จะมีการขับรถลงสะพานมีรายงานว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัดด้วยนะคะก่อนที่รถคันนี้จะขับไปทางแยกจปร.
ฟังเสียงพันตำรวจเอกเมธีนะครับ
นี่คือไปทางฝั่งธนแล้วนะครับ ถูกต้องไหมครับ นะเดี๋ยวรถคันนี้จะกลับรถท่านเห็นไหมครับ กลับรถแล้ว กลับรถนะครับเห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับตรงจุดสีแดงที่ผมจะนะกลับรถลงมาใหม่ครับลงมาที่ทางเดิม นะครับลงมาที่ทางเปิดไฟนะครับเปิดไฟนะครับลงมาที่ทางเดิมนะครับ ทางที่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยครับนะครับ ตรงนี้เป็นรถของเจ้าที่ที่มาทำงานเห็นไหมครับคันนี้วิ่งมา หน้าคนนี้เปิดไฟนะครับสังเกตดีๆนะครับท่านครับ นะ โยนหนึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้นลงมาแล้วนะชิ้นนี้ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองนะครับโยนมาจากรถแล้ว คนลงมารับหนึ่งคน สองคน โยนชิ้นที่หนึ่งลงแม่น้ำ ตุ้มลงไปแล้ว ชิ้นที่สองตุ้ม ก็ ขึ้นรถ แล้วก็วิ่งลงไปทางเดิม นะครับ วิ่งลงไปทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้ย้อนย้อนสอนกลับไปทางแยกจบลเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ กลับมานี่นะครับตัดมาที่กล้องตรงนี้นะครับมาถึงจุดที่จะกลับแล้วนะครับ นะครับ คนรถเอากลวยออกคนนั่งข้างซ้ายเอากลวยออกนะ มือขวาชัก เห็นสังเกตเลยชักนะ ชักปืนยิงนะครับตรงจุดนี้พยานบอกยิงขึ้นมาสามนัด แล้วก็วิ่งตรงไปทางแยกจวลนะครับ ตรงนี้นะครับวิ่งท่านสังเกตดูให้ดีนะครับ ค่อยๆนะครับตรงนี้วิ่งไปเรื่อยๆครับ รถรุ่นนี้นะครับจะมีไฟเบรกอยู่ที่ตรงกลางตรงกลางด้วยนะครับ สุดกล้องเห็นไหมครับเห็นไฟเบรกไหมครับตรงนี้นะครับเห็นไฟเบรกนะครับเห็นไฟเบรกไหมครับตรงนี้ครับไฟ
ตำรวจนครบาลเมื่อวานนี้ซึ่งระบุว่าคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดสามคดีนั้นมีแผนประทุษกรรมที่คล้ายกัน แต่ยังไม่สามารถระบุแน่ชัดว่าเป็นการกระทำของกลุ่มไหน นี่คือความคืบหน้าอีกด้านหนึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ ช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อนะครับไปดูประเด็นในประเทศที่ยังมีอีกหลายประเด็นเครื่องบิน
ค่ะ
เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์และก็ประเด็นต่างประเทศครู่เดียวครับ